สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena FreeFire นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีได้ยกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่ของแจกต่างๆนะครับผมนะมีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้นิดหนึ่งนะ แล้วก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนร้านค้าแห่งความมืดตอนปลุกพลังฮีโร่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมตัวนี้ก็มาเล่นได้เลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ ทุกคนก็ตั้งแต่ 22 มกราคมจนถึงวันที่ 31 มกราคมเลยนะครับใครได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะลดจัดหนักหมัดเดียวจอดนะครับผมลดราคาตู้สุ่มนะครับผมนะจะมีตู้สุ่ม Weapon Royale นะครับตู้สุ่ม Gold Royale แล้วก็ตู้สุ่มโลนซ่าปัจจมัสปาร์ตี้นั่นเองนะครับก็ลดราคาจากครั้งละ 60 เพชรนะครับผมนะเหลือแค่ 40 เพชรเท่านั้นแล้วก็ตู้สุ่ม Weapon Royale นะครับผมลดจาก 60 เพชรเหลือ 40 เพชรเช่นเดียวกัน แล้วก็ตู้สุ่ม Gold Royale นะครับลดจาก 300 โกเหลือเพียงแค่ 200 โกนะครับระยะเวลานี้ตั้งแต่วันที่ 23 มกราคมนะครับเวลาตี 4จนถึงวันที่ 24 มกราคมเวลาตี 3:59 นาทีนะครับกิจกรรม login สุดฟินบุกถิ่นฮีโร่นะครับผมกิจกรรมตัวนี้ก็สามารถรับของฟรีได้ยกเซิร์ฟนะครับก็คือ Airboard นั่นเองนะครับผมนะนี่นะกดเข้ามาที่รูปหมัดนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมนะ 01.23 นะครับ นี่นะฮะเราก็จะได้ Airboard ไซตามะมาแบบฟรีๆนะครับผม GM ก็แจก Airboard ไซตามะฟรีนะฮะสามารถเข้าเกมมาแล้วก็รับได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่ 23 มกราคมจนถึง 24 มกราคมเวลาตี 3:59 นาทีนะครับ สิ้นสุดนะฮะผมนะตี 4นะครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับหัวไข่ไล่ฟัดนะครับเก็บสะสมโทเค็น Purple Energy Core นะครับผมให้ครบ 25 อันเอามาแลกฟรีไปเลยนะครับกล่องดวงใจไซตามะนั่นเองสำหรับอันนี้นะครับผมนะมันคือกล่องดวงใจนะครับผมไม่ใช่ทรงผมแต่อย่างใดนะครับก็เก็บให้ครบ 25 อันแล้วก็มาแลกได้แบบฟรีๆนะครับ วิธีการหาโทเค็นตัวนี้ก็เก็บได้จากกล่องดวงใจในแผนที่นะครับผมจะ drop อยู่ตาม กล่องดวงใจของศัตรูนะครับผมเมื่อเราจัดการศัตรูได้นะครับก็จะอยู่ในกล่องดวงใจนั่นเองนะครับผม เอาละครับผมเราก็มาอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ของอินเดียนะครับทุกคนก็เซิร์ฟเวอร์อินเดียนี้นะครับผมนะก็ตามปกคลิปตามชื่อคลิปเลยนะครับผมเขาก็มีของแจกฟรีนะครับทุกคนนะเป็นกิจกรรมในวันที่ 26 มกราคมนะครับผมนี่เลยนะก็จะมีกิจกรรมทั้งหมดอยู่ด้วยกันจะประมาณ 4-5 กิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่เรียงทีละกิจกรรมเลยนะครับกิจกรรมตัวแรกนะครับผมจะเป็นกิจกรรมร่วมสนุกใหม่ลุ้นรับกล่องสุ่มสกินปืนแล้วก็บัตรสุ่มฟรีๆนะครับผมวิธีการเล่นกิจกรรมตัวนี้ก็คือลงไปเล่นให้จบ1เกมนะครับผมนะหรือว่าลงเล่น1เกมนะครับจะได้รับบัตรสุ่ม EVO นะครับแล้วก็ บัตรสุ่ม Diamond Royale นะครับจำนวน 2 ใบนะคะแล้วก็จะมีกล่องสุ่มสกินปืน Justice Fighter นะครับผมวิธีการได้รับตัวนี้ก็คือชนะในโหมดเกาะสวรรค์นั่นเองนะครับ1เกมก็จะได้รับกล่องสุ่มสกินปืนจำนวน 6 กล่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมจะเป็นกิจกรรม Daily Party Reward นะครับผมกิจกรรมตัวนี้เพียงแค่ล็อกอินเข้ามาให้ครบตามจำนวนเวลาที่กำหนดนะครับจะมีตั้งแต่ล็อกอิน 1 วันจนถึงล็อกอิน 5 วันเลยนะครับก็จะสามารถได้รับของฟรีนะครับตามนี้เลยนะภายในนี้ก็จะมีตัวละครลูกูเอต้านะครับผมนะแล้วก็ อันวาโลนะครับผมนะ ภายในนี้ก็จะมีตัวละครนะครับอันวาโลนะครับผมแจกฟรี 7 วันนะตัวละสกินปืน XM8 สงกรานต์นะครับก็แจกฟรีเหมือนกันนะที่มีค่าสถานะ damage 2 ระยะบวก1นะครับ magazine -1นะตัวนี้แจกฟรียกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมนะแปลว่าแจกแค่ 7 วันนะครับแล้วก็จะมีตัวละครอีกตัวนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับโจตานั่นเองนะแจกฟรีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีสกินปืน AN94 Spiky Spin นะครับผมสถานะก็เป็นอัตราการยิง 2 ระยะบวก1 magazine -1นะครับแล้วก็ไฮไลท์หลักก็คือตัวละครโครโนนั่นเองนะครับผมนี่นะก็จะแจกฟรีนะครับผม 7 วันเนาะแล้วก็ลูกซองนะครับวิสเทอร์แลนด์นะครับผมนะสถานะก็คือ damage 1อัตราการยิง-1ระยะบวก2นั่นเองนะครับตัวละครคาเพล่านะครับผมแจกฟรีนะฮะ Healing Idol skill ของเขานั่นเองนะฮะแจกฟรี 7 วันเลยแล้วก็จะมีสกินปืน P90 The Finisher นะครับผมสถานะก็อยู่ที่ damage 1อัตราการยิง 2 ความเร็ว reload -1นะครับตัวละครอีกตัวหนึ่งก็เป็นลูกูเอต้านะครับผมนะก็จะเป็นสถานะแฮตทริกนะครับก็แจกฟรี 7 วันแล้วก็สุดท้ายเป็นสกา Mystic Seeker นะครับสถานะก็เป็นอัตราการยิงบวก2ระยะบวก1แม่นยำ-1นะฮะทั้งหมดนี้แจกฟรีไปเลยนะครับเพียงแค่ล็อกอินเข้ามาให้ครบ 5 วันนะฮะรับฟรีไปเล่นกันเลย 7 วันทุกอย่าง 7 วันนะครับ ต่อมาก็เป็นกิจกรรมที่ 3 นะครับผม Daily Party Reward นะครับผมกิจกรรมวันนี้ก็แจกของฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมนะหลังจากที่กิจกรรมเมื่อกี้ล็อกอินครบ 5 วันใช่ไหมกิจกรรมตัวนี้ก็จะเป็นล็อกอินครบ6ล็อกอินครบ 9 วันนะครับผมก็แจกของฟรีตามนี้เลยนะครับจะมีตัวละครครูนะครับผมนะแจกฟรีเลยนะฮะสกิลของเขาก็คือสะกดรอยนะครับแจกฟรีแล้วก็สกินปืน M60 กัปตันบับเบิลนะครับสถานะก็จะเป็น damage บวก1ระยะบวก2ความเร็ว reload -1นะครับแล้วก็จะมีตัวละครวูฟล่านะครับสกิลของเขาก็คือลามไลท์นะครับผมนะแจกฟรี 7 วันนะฮะต่อไปก็จะเป็นสกินปืนนะครับผมนะ AWM Duke Waller นะครับผมนะก็จะเป็นสถานะอัตราการยิงบวก2ความเร็ว reload -1นะฮะ magazine บวก1นะครับแล้วก็จะมีตัวละครดาชานะครับผมนะ Party Girls คือสกิลของเขานั่นเองแล้วก็ กล่องแล้วก็ skin ปืน M แล้วก็ skin ปืน M79 Hipster Bunny นะครับสถานะก็เป็นระยะบวก2ความเร็ว reload -1 magazine บวก1นะครับแล้วก็จะมีตัวละครใจนะครับหรือว่าเจลนะ skill ของเขาคือ Raging Reload นะครับแจกฟรี 7 วันจะมีกล่องสุ่ม skin ปืนด้วยนะครับ Swallow เท่านะครับผมแจกฟรีนะฮะ1กล่องแล้วก็จะมีคูปองแลกเป็น skin ปืนหรือว่าบัตร Weapon Royale นะครับและสุดท้าย login ครบ 9 วันแจกเป็น AK47 Valentine สถานะก็คือ damage 1 magazine -1แม่นยำบวก2นั่นเองนะครับกิจกรรมตัวนี้เนี่ยรับได้ฟรี 7 วันแล้วก็จะมีกล่องสุ่มด้วยนะครับ1กล่องแล้วก็บัตรสุ่ม1ใบนะครับทั้งหมดนี้ login ให้ครบ 9 วันนะครับก็รับของฟรีไปได้เลยนะฮะเอาล่ะหัวข้อที่4นะครับผมจะเป็นกิจกรรมการเก็บสะสมโทเค็นดอกไม้ไฟ 2021 นะครับโดยที่ตรงนี้นะครับผมจะมีโทเค็นอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัวแล้วก็จะมีหน้าแลกของรางวัลนะครับโดยใช้โทเค็นดอกไม้ไฟ 2021 นะครับเก็บสะสมให้ครบเพื่อเอามาแลก skin ปืนนะครับ P90 เพลิงทมิฬนั่นเองนะครับสถานะก็อยู่ที่อัตราการยิงบวก1 magazine -1แม่นยำบวก1นั่นเองนะครับแลกฟรีถาวรไปเลยแล้วก็จะมีนี่ครับการ์ดตัวละครเวล6นะบัตรสุ่ม skin ปืนนะครับผมแล้วก็จะมีคูปอง Gold Royale นะครับโดยที่จะมีภารกิจให้เราทำในแต่ละวันแต่ละวันนะครับภารกิจก็จะมีเล่น2เกมในโหมดเกาะสวรรค์นะครับสังหารผู้เล่น5คนชนะ1เกมในโหมดเกาะสวรรค์แล้วก็ชนะในโหมด 4v4 1 เกมนะครับจะได้รับมาทั้งหมด4อันกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่25 มกราคมจนถึงวันที่3 กุมภาพันธ์เลยนะครับก็สามารถเก็บให้ครบ 20 เพื่อมาแลก skin ปืนถาวรได้ฟรีๆนะครับทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อินเดียนะครับทุกคนใครอยากมาลองเล่นก็มาลองเล่นดูได้นะฮะกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับหุ่นกระบอกล่าสังหารนักรบหุ่นเชิดจัดเต็มยกทีมในหน้าเดียวกิจกรรมตู้สุ่มนะครับผมมาแค่3วันเท่านั้นนะสำหรับใครอยากเป็นเจ้าของแฟชั่นชุดแลนะครับผมนะชุดหุ่นเชิดนะครับตอนนี้ก็มาให้จับจองเป็นเจ้าของกันอีกแล้วนะครับสำหรับชุดหุ่นเชิดนะก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดหรือว่าไม่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของเนี่ยก็มาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผมสำหรับหุ่นเชิดชุดนี้นะฮะบอกเลยว่า ผ้าปิดปากสีดำเนี่ยขายดีแน่นอนนะฮะ <laughs> นั่นแหละนะครับใครที่อยากจะมาสุ่มก็มาสุ่มได้เลยนะครับในร้านค้านะก็เข้ามาสุ่ม3วันนะครับตั้งแต่วันที่24เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่26นะครับหรือว่า24 25 26นะครับมกราคมนะเข้ามาในเกมแล้วอย่าลืมมาสุ่มกันนะครับวิธีการสุ่มก็1ครั้ง60เพชร5ครั้ง270เพชรนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอทั้งหมดในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะแล้วก็ใครที่ดูมาจนถึงตอนจบตอนนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะทุกคนไว้เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ